สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 5 พฤษภาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และที่ขาดไม่ได้ค่ะ อัปเดตจาก ECMWF และ GFS ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่งเกิดขึ้นได้ค่ะ โดยที่ทางภาคเหนือนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เช่นเดียวกันนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่ และก็มีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา หนองบัวลำพู ขอนแก่น และนครพนมค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่ และก็มีลมกระโชกแรงค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี และอุทัยธานีค่ะ และที่ภาคตะวันออกก็เช่นเดียวกันนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่ และก็ยังมีลมกระโชกแรงด้วยค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายนะคะ จากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยค่ะ และสำหรับภาคใต้ ลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยค่ะทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็มีฝนเช่นเดียวกันนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ยะลา และนราธิวาสค่ะ อันหนึ่งในช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคมนะคะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางค่ะ จากประเทศจีนก็จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมตะวันออก พัดนำความชื้นนะคะ จากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ประกอบกับมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมนะคะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะคะ โดยจะเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และด้านตะวันออกก่อนค่ะ ส่วนภาคอื่นๆก็จะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปนะคะ และใครที่จะไปเลือกตั้งก็ขอให้พกร่มไปด้วยค่ะ และตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันค่ะ ในวันนี้นะคะ วันที่ 5 ถึงวันที่ 7 พฤษภาคม ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ทำให้มีอากาศร้อนโดยทั่วไป และก็มีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางค่ะ ประกอบกับลมใต้พัดปกคลุมทำให้ประเทศไทยตอนบน ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ และในช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม บริเวณประเทศไทยนะคะ จะมีสภาพอากาศแปรปรวนค่ะ เนื่องจากเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูนะคะ ลมเริ่มเปลี่ยนทิศทางค่ะ เพื่อเตรียมเข้าสู่ฤดูฝน จากเดิมนะคะที่มีลมใต้ ลมตะวันออก ตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมค่ะ ทิศทางลมก็จะเปลี่ยนนะคะ เป็นลมตะวันตก ตะวันตกเฉียงใต้ พัดจากทะเลอันดามันค่ะ เข้าสู่ฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ กลุ่มฝนก็จะเริ่มเคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันตก ไปทางด้านตะวันออก และแบบจำลองนะคะ ก็ยังพบว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณทะเลอันดามันค่ะ ในวันที่ 8 ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม ประกอบกับมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ค่ะ ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคมค่ะ และในวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคม มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งค่ะ ก็จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นด้วยนะคะ และในขณะที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าผ่าลูกเห็บตกบางพื้นที่ค่ะ โดยจะเริ่มมีผลกระทบบริเวณด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ส่วนภาคอื่นๆก็จะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปค่ะ และสำหรับภาคใต้ ในวันที่ 5 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคม ลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมค่ะ ทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ ขอให้ทุกคนเฝ้าระวังนะคะในช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคมค่ะ ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายนะคะ จากพายุฤดูร้อน ขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง และหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งค่ะ ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง และก็ไม่ควรสวมใส่โลหะนะคะ และหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือค่ะ และพี่น้องเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะคะ และตอนนี้ค่ะเรามาอัปเดตจาก ECMWF และ GFS กันค่ะ ช่วงนี้นะคะอากาศก็ยังคงร้อนไปอีก 2 วันค่ะ จากนั้นอาทิตย์หน้าก็จะเริ่มมีฝนตกนะคะ โดยตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 14 พฤษภาคมค่ะ เตรียมตั้งรับ 3 พายุด้วยกันนะคะ มีทั้งพายุฤดูร้อน พายุโซนร้อน และพายุไซโคลนค่ะ ก็ขอให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่ากันด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าพายุจะไม่เข้าตรงๆ แต่จะทำให้มีฝนตกชุกค่ะ ประมาณ 60-80% บริเวณไทยตอนบนค่ะ รอติดตามอัปเดตค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nui's day ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย